ข้อ 1 เขาให้จำนวนสมาชิกของส่วนต่างๆมา ก็ก่อนอื่นจะเห็นว่าข้อมูลตรงนี้จะเอาไปใช้งานได้ง่ายที่สุดนะ ตรงนี้ก็คือบริเวณที่อยู่ตรงกลางตรงนี้จะมี 2 ตัว แต่จะเห็นว่าข้อมูลอันอื่นเนี่ยมันจะคลุมมากกว่า 1 ส่วนทั้งนั้นเลยนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะกำหนดให้แต่ละส่วนเนี่ยมีจำนวนสมาชิกเท่ากับ A B C D E F แบบนี้นะ ก็มาดูตัวนี้ A ลบ B ก็จะหมายถึงบริเวณ 2 ส่วนนี้นะ ก็จะได้ 2 ส่วนนี้บวกกันต้องเท่ากับ 8 แล้วก็ B ลบ C B ลบ C ก็คือ 2 ส่วนนี้นะ ก็จะได้ 2 ส่วนนี้บวกกันจะต้องเท่ากับ 4 แล้วก็ A ลบ C A ลบ C ก็คือบริเวณ 2 ส่วนนี้นะ ก็จะได้ 2 ส่วนนี้รวมกันต้องเท่ากับ 9 แล้วก็ตัวนี้ A union B union C ก็คือทุกส่วนตรงนี้รวมกันก็จะต้องเท่ากับ 15 นะ ก็จะเห็นว่าตรงนี้เรามี A บวก D ตรงนี้ก็จะมี A บวก D อยู่นะ แล้วก็มี B บวก C ตรงนี้ก็มี B บวก C อยู่ เพราะฉะนั้นเราจะเอา A กับ D เนี่ยมาไว้ด้วยกัน เอา B กับ C มาไว้ด้วยกัน แล้ว A บวก D เนี่ยก็เท่ากับ 8 แล้วก็ B บวก C ก็เท่ากับ 4 นะ ก็ย้ายตัวเลขไปรวมกันทางขวา ก็จะได้ E บวก F เท่ากับ 1 นะ ก็จะเห็นว่าเรามี A บวก B อยู่ตรงนี้ แล้วก็มี E บวก F อยู่ตรงนี้ จะเห็นว่าข้อมูล 2 ตัวนี้เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับเซต A กับเซต C นะ ก็จะเห็นว่าตรงนี้เรามีข้อมูลของจำนวนสมาชิกของเซต A กับเซต C อยู่ เราก็จะเอา 2 อันเนี้ยมาพิจารณาเพื่อจะได้เอา 2 ตัวเนี้ยไปใช้ประโยชน์ได้นะ ก็ NA เนี่ยก็จะมี A บวก B บวก D บวก 2 แล้วก็ NC ก็จะมี D บวก E บวก F บวก 2 เป็นแบบนี้นะ แล้วก็ A บวก B เนี่ยเท่ากับ 9 แล้วก็ E บวก F จะเท่ากับ 1 นะ ก็รวมตัวเลขเข้าด้วยกัน แล้วกระจาย 3 เข้าไปคูณ แล้วย้ายตัวเลขไปรวมกัน ย้าย d ไปรวมกัน แล้วย้าย 2 ไปหาร ก็จะได้ d เท่ากับ 1 นะ พอได้ d เท่ากับ 1 ก็ย้าย 1 ไปลบ ก็จะได้ a เท่ากับ 7 นะ พอได้ a เท่ากับ 7 ย้าย 7 ไปลบ ก็จะได้ b เท่ากับ 2 พอได้ b เท่ากับ 2 ย้าย 2 ไปลบ ก็จะได้ c เท่ากับ 2 นะ ก็จะเห็นว่าเราจะรู้ a b c d หมดละ แต่ว่า e กับ f เนี่ยจะยังไม่รู้นะ ก็มาดูก่อนว่าโจทย์ถามอะไรนะ โจทย์ถามจำนวนสมาชิกของ A union B ลบ C A union B ก็คือบริเวณนี้ แล้วก็หักออกด้วยส่วนที่อยู่ใน C นะ ก็จะเหลือ 3 ส่วนนี้ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเท่ากับ A บวก B บวก C นะ ก็จะเห็นว่า A B C เนี่ยเรารู้หมดทุกตัวละ ก็แทน A เท่ากับ 7 B เท่ากับ 2 C เท่ากับ 2 ลงไป โดยที่ยังไม่ต้องหา E กับ F เลยก็ได้นะ ถ้าเกิดจะหา E กับ F เนี่ย เราสามารถเอาข้อมูลตรงนี้มาใช้ต่อเพื่อหา E กับ F ได้นะ แต่ว่าข้อนี้เนี่ยไม่ต้องหา E กับ F ก็ได้ ก็บวกเลขตรงนี้ออกมาจะได้ 11 นะ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือข้อ 3 นั่นเอง